ตำมะฮุงจ้ะ ตำมะฮุง กินก้อนก่อนสิไปใส่ล่ะไปตลาด มื้อนี้อยู่ทุ่งนา ไปตลาด ไปหาเพื่อนนิดนึง กินห้องก่อน ฝนก็สิตก วันนี้ยังไม่ได้เข้าป่าไม้นะคะสวัสดีค่ะ เหนื่อยค่ะต้องกินค่ะเดี๋ยวจะเป็นแนวอื่นอันนี้ทอดไก่จ้าหลานไส้ทอดให้ ตำมะฮุง ได้ยินบ่ เน็ตชัดไหม เอามาเบิ่งผู้เฒ่า มาดูคนแก่ ว่าซะทำไมแก่จังหวยไปสาวไปนานเนาะข่อยก็บ่ได้ สาวไปนานเนาะ พักกันเป็นว่าอื่น หนัง ผู้ซื้อมากก็ซื้อมาก กินน้ำประท่านเหี่ยวเถียมนะ โอ้ยมันดินฟ้าจะเป็นนอกอื่นหรอก ขูดกันที่แบบลูกทุ่งหรอมั้งเจ้า ลูกทุ่งลูกทุ่ง มังลินฟ้าก็ ต้องกินกับปนตัว ทั้งมือกินปนเพราะว่า เผาหมักลิ้นฟ้าฮะ จ้อง จำเองนี่มันเป็นตลาดคือบ้านเฮาเด้ แล้วจะมีผู้สลออยู่ เป็นหยังเวลากินคือมักเว้า ทางเดียวเขาก็ไม่ได้กินตอนเบาเด้อ พักไม่สำเร็จ เป็นทางอื่นแล้ว กินเหมือนกัน มา จ้า กินง่ายๆก่อน เป็นคนง่ายอยู่เรื่องกิน ถ้าอยู่บ้านก็ง่ายคือเก่า อยู่บ้านกินหยังก็ได้ อยู่นี่นี่ บ่หิวอีหลีก็บ่กินเด้ มันบ่อยาก นี่ตำบักหุ่งเผ็ดๆ ส้มๆ เอานี่ฟ้า สุดเก่าหั่นล่ะ มันสิเน่าแล้ว ก็เลยต้องกำจัดมันลงท้อง แม่น เขาบอกตั้งแต่ ข้อยเป็นคนใบ้นะ เขาบ่ได้เป็นกึกเด้ กึก รู้จักบ่กึกน่ะ ไม่ได้เป็นกึกนะ แต่เนี่ย กินแล้วไม่ว่าเมื่อยเสือ ไม่ได้กินเพราะหิว มาม่าจ้ะ ทุกตอง สม มาอุดรให้ก่อน มาอุดร อุดรบ้านข่อยอะ หนาว ฮ้อนอยู่บ่กี่มื้อ มันก็หนาวอีก สอนไหมคะ แก้วสวัสดีค่ะ หลานสาวแม่ย่าโม ข้าวเช้าเที่ยงจากยี่สุน จันทเกต แซ่บอยู่จ้ามา เตรียมตัวสิไปป่า แต่ยังบ่เข้าป่า แต่สิไปตลาดก่อน ไปในเมือง ไปในจังหวัด 20 กิโล ครับ จากนี้ไป 20 กิโลเท่านั้น ขายบลูเบอร์รี่ได้ไปซื้อน้ำซ่าตัว ไม่ได้เก็บเลย อย่ารวย เห็นงานพวกกึบๆสิไปมีเก็บตรงไหนเขาไปหาทางเขาอยู่ทางเดียวเขาข้านเอา ข่อยเป็นคนลาติ ขั้น ยังว่าลาติจ้ะ ระวัง มาอยู่ทาง ตุรกุโทรศัพท์อยู่กูมัง กินมือกินซ้อน ได้ไปปื้อมั้ง เบิดหน้าก็งามจากมือน่ะ กลัวเอาให้มันเบิดหน้าก่อน ง่ายหมดแล้ว เอาขึ้นมาบอก กระเทือน กระเทิน เขาเป็นวินเขาเลยต้องกิน เป็นมิงไหม บ่ได้หิว กินนมปังดำใส่ชีสใส่เนย สองชิ้นละ นะ จักส่วนจักมือ ไม่รู้ พิชนัน เข็มมนุษย์เข็มมนัส สุขสันต์วันแม่เอาวันแม่เหรอวันเนี้ย ขอบคุณค่ะ มื้อแม่นมันแม่ วันไหนก็ เป็นวันตามปฏิทินซื้อนะ แต่คำว่าแม่มันอยู่ในหัวเฮาตลอดล่ะ ข้อยคิดว่าอยู่มื้อเช้า เว้าหลายมื้อแล้ว เอ้ย อาจจะโทรหาลาวมื้อนี้ โอนเงินให้ลาว เป็นหลายๆ ก็โอน นี่ก็บ่โอน หนาวจัง อีแม่ลาวเงินเดือนหลายข่อยเด้อ คนเกษียณ วันแม่ต้องโทรไปขอตังค์แม่บ่ อยากเฮ็ดอยู่โมเมนต์อัน หอบเงินล้านไปให้ยายนวลนี่ อยากมีอยู่โมเมนต์นี่ คันบ่ถืกเลขบ่มีดอกโมเมนต์นี่ เผ็ดจ้า ใส่สี่หน่วย เอาไก่จักตอนกัน ขอบคุณค่ะ สุขสันต์วันแม่ ขอให้คุณแม่ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะคะ กามล กามลอีหยังเนี่ย รักแฟนเห็น บ่หิวแต่แดก บ่เซาปาก เวลามึงแดกมึงหิวบ่สัน ฮะ เวลามึงกินแต่มึงหิวไหม หรือมึงแดกมึงไม่ได้หิว กูจะแดกก็เรื่องของกู มันหยังสอนกูบ่ เขาพักติดแขวบ่อยากยิ้ม กินให้อร่อยนะ ขอบคุณมากค่ะ บ่หิวแต่แดก บ่เซาปาก กามล อีหยังนี่ ทรัคแฟนเพจ ยังมีคนติดตามบ่คน แฟนเพจ มันน้อยเฮ็ดขึ้นเองบ่ เป็นหยังมึงอยากแดกนำกูบ่ โดดมาจากจอเด้อ เข้ามาจากจอกูเด้อ ถ้าอยากแดกเด้อ ถ้ามึงอยากแดกอะ อิจฉากูหรือไม่มีแดกอะ มึงกระโดดเข้ามาหากูนี่มะ อีหยังก่อน อ่านหน่อยก่อน ให้หมู่ อยากให้หมู่อ่านนำ ไม่เห็นหุง ไม่เห็นหุงนี่ด่าลอยฟ้าไปเลย อันนี้ก็ด่าแล้วเหรอวะ มันไปใส่แล้วล่ะ กะมลทรักบ่ ทักพ่อทักแม่มึงเตี๋ย ทำไมมึงอยากแดกกับกูได้ไหมล่ะ ว่าภาษากลางแล้วนะ ให้กูว่าภาษาอื่นไหม บ่หิวแต่แดกบ่เศร้าปาก มึงอยากแดกน้ำกูกูรู้ พ่อก็ไม่ได้อยากด่าใครเพราะที่ตาไปเห็น เพราะอะไรไม่ได้ฆ่าค่ะ จะไม่บอกแดกกูนะคือมึงให้ค่ากูแล้วกูจะบอกให้ถ้ามึงบอกซ่อนกูมึงคอมเมนต์ให้กูอันนี้ดอก อย่าคนขับไปหาเพจติ เพจยังล่ะ อยากแดกกับกูไหมล่ะ หรือไม่มีแดก มันมีแดกแต่อยากแดกน้ำเผาเตี้ยเอ้ย ซากหนังหมา มันคอมเมนต์นี่พอดีไม่ได้ของขึ้นค่ะ มีคนเหนียวหนองนะเสียงใดเลยล่ะ ไม่ คอยบอกมั่วในซ้ำเนี่ยเจ้าเบิ้งคอมเมนต์เนี่ย พออ่านคอมเมนต์ ไอ้คนเนี่ย สวัสดีค่ะแม่ สวัสดีค่ะเอ็มแม่ กมลทักแม่มึงเป็นหยังมึงอยากแดกกับกูบ่ ไอ้ตัวน้อยอยากแดกกับกูบ่นี่มาเฮามาหอนกูนั่นนี่ คืออยากแดกกับกูใช่ไหมคะ มึงสิงวิญญาณไผมากก็ได้เด้อถ้ามึงไม่แดกนะ มึงมาเข้าฝันไผก็ได้เด้อเขาจะได้เฮ็ดบุญให้มึง เข้าใจไหมคะ กูไม่ได้หิวแต่กูแดกอะทำไมเหรอมึงจะแดกกูใช่ไหม โอ้ยหนาว อยากแดกกับกูกับบ่บอกนะมึงก็มาเขาสิงผู้ใดก็ได้เขาสิงพ่อสิงแม่มึงก็ได้เขาสิงน้องมึงก็ได้แม่มึงก็ได้น้องไทยเฮือนมึงก็ได้เขาสิเฮ็ดบุญไปให้ ถ้ามึงอยากแดกกันนะ มึงมาเข้าฝันกูก็ได้ กูสิบ้านข้าวสารให้ ข่อยเว้ากับคนที่บ่น่าฮักกับข่อยเด้อคนที่น่าฮักนี่ข่อยบ่ได้ว่าให้เด้อ เพราะอะไร มันหมดยุคที่นั่งเงียบแล้วจ้าเพราะว่าอะไรร้ายมาก็ร้ายกลับค่ะ ขอบคุณค่ะ วิรัตนรุ่งเรืองนะรอเรือชัด เป็นคนบอกรอเรือชัด ลอลิงกับซัดคือกัน ไปล้างมือกันเด้อ ล้างก็บ่ออก มาบูเบอรี่นี่ แต่ข้างล่างบริษัท แล้วผู้บ่าวทางไหนวะ ผู้บ่าวข่อยมาทางไหนวะ ไปยัง ไปยัง อีหยังเพจๆ นั่นน่ะ ไปหรือยัง ข่อยเป็นตัวของตัวเอง บ่ได้หมายความว่าข่อย คือแสดงให้เป็นตัวแบบนี้ ข่อยเป็นจังซี่จ้ะ ข่อยเป็นจังซี่อีหลี มาเข้าสิง มาเข้าฝันกูก็ได้เด้อ ถ้าอยากกิน ถ้าอยากแดกนำกูนะ กูบ่ได้ยาก กูยังพอมีบุญอยู่ กะบอน ทักแฟนเพจ อ๋อ จะหลอกให้หมู่เขาเข้าไปเช็คอันเบิ่งอันเพจเจ้าของบ่ ไม่ได้เช็คค่ะ ไม่ได้ให้ค่า บ่ได้ให้ค่าปานนั้น ขอบคุณค่ะ ข่อยว่าให้คนพูดไม่น่ารักเลย <coughs> ก็บ่น่าฮักกับข่อยก่อน แล้วข่อยเรื่องหยังต้องเป็นน่ารักนำ แม่นบ่ บลูเบอร์รี่โลเท่าไหร่ โลหนึ่ง ถังหนึ่งกับประมาณ 5 กิโล โลละ 10 จ้ะ บ่ค่อยขายโลละ 10 เท่านั้นอีหลี บลูเบอร์รี่ แบตก็จะหมดอีกแล้ว พ่อเด้อ แบตหมดแล้วจ้า กีกีวิไล ขอตัวนะคะ แบตหมดแล้วค่ะ แบตไม่ได้ยินค่ะ แบตหมดมันสิเสียงมันสิหาย